สวัสดีครับนี่อยู่ผมแชมป์สามร้อยครับวันนี้เราอยู่ในช่วงรายการรู้ไว้บ้างก็ดีครับวันนี้เราจะมาพูดถึงวิธีการซื้อรถยนต์มือสองครับซึ่งมีวิธีหลายรูปแบบเลยครับแต่ซื้อที่ 300 Garagelife Showroom ช่วงนี้จะเป็นแบบนี้จริงๆเป็นแบบ New Normal ซื้อแบบออนไลน์ซื้อแบบไม่ดูรถซื้อกันด้วยความสบายใจวันนี้เป็นหนึ่งวันครับมีลูกค้าเก่าผมหนึ่งท่านซึ่งสมัยก่อนเนี่ยซื้อรถกันผมตั้งแต่ เจ็ดแปด ปีที่แล้ว รถคันนั้นก็มีปัญหาด้วยนะก็ยังเป็นเพื่อนกันมาตลอดแล้วก็สนิทขึ้นมาเรื่อยๆครับวันนี้เขาบอกว่าแฟนกูเนี่ยอยากได้รถมินิหนึ่งคัน อ่าโอเคโอเคหาให้หาให้หาให้โอเครับปากก็โอนเงินมาให้ผมเลยวันนี้เช้านี้ เดี๋ยวผมเอาสลิปให้ดูเดี๋ยวหาว่าโม้ โอนสลิปมาให้ผมเลยครับเนี่ยโอนมาแล้วส่งสลิปให้ผมเลยมูลค่าเกือบแปดแสนบาท บอกว่าไปหารถให้หน่อย ซื้อให้หน่อยเสร็จแล้วสไลด์ส่งให้ด้วยครับนี่รู้ไว้บ้างก็ดีว่าคุณโอนเงินมาแล้ววันนี้มันจะได้รถหรือไม่ได้รถไปรอดูกันครับแล้วการที่ไปดูรถของเราจะเป็นยังไงแล้วก็ลูกค้าเนี่ยบอกเลยว่า กูไม่สน ซื้อมาเหอะสภาพไหนก็ได้ขอให้มึงช่วยดูให้หน่อย แล้วก็ส่งรถกลับมาพัทยาจะพังก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวกูรับผิดชอบเองกูเก็บงานเองขอให้รายงานตรงก็พอได้อย่างนี้จัดให้เดี๋ยวไปซื้อให้นะก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าจะเป็นอย่างไรบ้างรู้ไว้บ้างก็ดีวิธีการซื้อรถแบบ New Normal ครับ แม่งไม่รับโทรศัพท์เชิดเลยปะ เชิดเลยปะแม่งไม่รับโทรศัพท์ ถือว่ากูทำงานแล้วมึงไม่รับโทรศัพท์แต่กูรู้ว่ามึงจะเอาเปล่า โอ้เชิดแม่งเลยดีกว่า ครั้งที่สองครับรับด้วยรับรับ อยู่ไหนวะเนี่ย
กำลังจะไปทำงานอยู่โรงแรมเนี่ย
ฮะโอ้ใช้เงินเป็นสุลต่านเลยโอ้ใช้เงินชี้นิ้วสั่งอ่ะ เพื่อนผมครับ
ใช้อะไรอ่ะโอ้ยเหี้ยเมียกูแม่งเงี้ยกูไม่อยากได้หรอกของแบบเนี้ย
<laughs> จริงเหรอ
เออมันชอบมันชอบเออ
เมียมึงงี่เง่าเหรอ <laughs> เมียงี่เง่าอ่ะ
ไหนรถกูรถกูอยู่ไหนอ่ะ
นี่ไงกูกำลังถ่ายคลิปว่ากูจะไปซื้อรถให้มึงอยู่เนี่ย
อืม
เมียงี่เง่าใช่ป่ะ
เมียงี่เง่าเมียอยากได้ไงเลยต้องซื้อให้ไงจบป่ะ
เออเออโอ้ยสุดยอดเลยว่ะ
ใช่ครับเพราะตอนนี้เราอยู่ที่โรงแรมโมริตานะครับผมมาทำงานแต่ว่าผมก็ ซื้อของให้เมียได้ครับ
โอ้โหสุดยอดเลยว่ะนี่ฮะคนรักเมียทำธุรกิจอะไรอยู่ครับ
นี่ครับ ทำธุรกิจเกี่ยวกับเรือครับเรืออย่างเดียวครับนำเข้าเรือขายเรือเช่าเรือโรงแรมทุกอย่างครับที่สุจริตนะครับ
ที่ไหนครับที่ไหน
พัทยาครับ The Best All In ครับ
มีเพจไหม
และโรงแรมวอริต้าอัดโฟนี่มึงถ่ายจริงเหรอเนี่ย
ถ่ายจริงนี่เฮียถ่ายอยู่เนี่ย เพื่อนกูโอนเงินให้กูแปดแสนน่ะกูก็ต้องเชิดแล้วเดี๋ยวกูจะเชิดแล้วเมื่อกี้ถ้าไม่รับแล้วกูเชิดแล้วอืม
แชมป์กูนี่มึงเป็นหลายสิบล้านแล้ว
นี่
ไม่ใช่แค่แปดแสนนี่หรอก
เราโอนให้อีกได้ป่ะตอนนี้กำลังช็อตเลย
มึงเอาบวกค่ารถกูไปเยอะแล้วไอ้แชมป์กี่คันแล้วเนี่ย คันนึงก็ได้สี่ห้าแสนจากกูตลอดอ่ะ
โอ้โหเฮียสาธุ
ว่า
เดี๋ยวไปถึงรถแล้วเดี๋ยวบอก
ไปแล้วทำงานแล้ว
รับโทรศัพท์ด้วย
ไม่ต้องบอกอ่ะ เออ
โอเคครับ ตอนนี้นะฮะเราอยู่กับรถแล้ว Mini Cooper ครับคันนี้ที่คันที่เพื่อนผมจะเอาครับผมต้องบอกก่อนว่ารถเพิ่งเข้ามาอันนี้คือรถสภาพเพิ่งเข้ามานะยังไม่ได้เก็บงานรายละเอียดผมมาขอตัดรุ่นพี่ให้เพื่อให้เพื่อนผมไปใช้นะครับอ่ะให้พี่เก่งบอกว่ามีตรงไหนบ้าง
ตำหนิก็มีนี่ครับ ช่วงระหว่างร่อง มีร่องที่มันไม่เสมอนี่ยังเสมอมาดูฝั่งนี้ครับ แล้วก็มีนี่เห็นไหมครับ ฝั่งนี้เสมอ เรียบปุ๊บฝั่งนู้นไม่เสมอแล้วก็มีไฟหน้า ไฟหน้านี่อันนี้มันจะออกเหลืองๆส่วนฝั่งนี้จะออกใสวิ่งเลย เห็นไหมครับ อ่าแล้วก็จะมีตรงนี้ ช่องระหว่างช่อง คุณสังเกตไหมครับว่าช่องมันห่างเกินไป เห็นไหมครับ มาดูฝั่งนี้ครับ เห็นไหมครับ ช่องอันนี้จะเรียบเสมอเป๊ะแต่ฝั่งนู้นจะห่างกว่า อ่าแล้วก็มี มาดูห้องเครื่องกัน ครับ ห้องเครื่องตรงนี้ไม่มีขยับแล้ว เห็นไหมครับ มีน็อตขยับแล้วฝั่งนี้ ฝั่งนี้ที่ที่บอกว่ามันห่างเกินไป ใช่แล้วก็ โดยรวมก็สวยครับ ภายในแดง ภายในนี่แทบไม่มีที่ติเลย ก็โอเคอยู่ ปุ่มปุ่มยังไม่มีการลอกนะครับ ก็ยังสวยอยู่เบาะก็ เดิมๆตะเข็บตะเข็บ แต่ว่ายังไม่รู้ว่าระบบเกียร์เป็นไงต้องไปลองกันอีกที ขอบประตูสวย มาร์คอาร์คเดิม หัวน็อตนี่เขาไล่มาแล้วนะ คือเขาไขเสร็จปุ๊บเขาก็จะสาดไล่หัวน็อต เพราะว่ามันมีรอยถลอกอ่ารอยแกะอยู่ เราต้องสังเกตให้ดีนะครับเพราะว่าบางคนเนี่ย บางคนก็ถามว่าเฮ้ย น็อตยังไม่ได้แกะเลยแต่พี่ต้องดูดีๆนะครับเขาแกะนะครับไม่ใช่ไม่แกะ แกะนะครับ คือข้อดีของมันรถคันนี้คือได้ทั้งล้อทั้งเบรกชุดแต่ง แล้วก็ภายในที่สวย เดี๋ยวลองขากลับลองดูอีกทีว่าเกียร์จะมีปัญหาเปล่าแต่เห็นเขาบอกว่าเขารับประกัน
เรียบร้อยแล้วครับก็เดี๋ยวทำการเซ็นเอกสาร เดี๋ยวจะนำรถเนี่ยกลับไปที่โชว์รูมแล้วครับแล้วก็เดี๋ยวส่งต่อไปที่พัทยาสถานี The Best All In พัทยาให้กับเสี่ยบิงนะครับก็เอกสารเล่มทะเบียนเอกสารชุดองค์ชุดโอน ครบเรียบร้อยหมดครับก็เดี๋ยวเราไปดำเนินการโอนต่อจากนี้ไปแล้วก็เดี๋ยวเรารถกลับเลยนะครับเรียบร้อยแล้วฮะดูรถ ไป ครับพี่นี่ครับ
ก็มาถึงแล้วนะครับทีนี้ที่เราไปซื้อมาเกิดปัญหาครับ มาดูครับ ไม่ได้โกหกนะครับไม่ได้ปรับอะไรนะครับ นี่ครับ ก็เรียบร้อยไปครับ ก็เดี๋ยวให้เฮียคุยกับพี่เขาดูว่าจะเอาไงต่อ ก็เดี๋ยวให้พี่เขาจัดการครับเรื่องนี้ เรียบร้อยแล้วครับก็ เอารถขึ้นสไลด์ส่งลูกค้าคือผมต้องบอกก่อนนะครับว่ารถคันนี้ไม่ใช่ของเราพอดีทางเพื่อนเครื่องของคุณแชมป์เนี่ยครับเขาฝาก ให้ดูรถคันนี้ให้หน่อยแล้วช่วยไปซื้อให้หน่อยเขาบอกว่ารถเป็นอะไรก็ได้ตามคือเอาไปสภาพไหนสภาพนั้นเลยแต่ว่าการพังหรือว่าอะไรเงี้ยก็เดี๋ยวเขาจัดการเอง รถคันนี้ไม่ใช่ของเรานะครับเราต้องบอกไปก่อนนะครับผม